มีกี่คันกี่คันก็หมด SUV คุณภาพจาก Ford ECO Sport 1.5 Trend ออโต้ปี 14 สวยๆ ไม่ 50,000 กว่ากิโลครับ วันนี้เปิดราคาตัดสดเพียง 209,000 บาท โอ้โห ลดราคา 700,000 ครับ วันนี้เหลือ 209,000 บาทเท่านั้นเอง จัดไฟแนนซ์เนี่ยผ่อน 3,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเพื่อนๆ ใครสนใจรถผ่อนถูก ราคาแบบนี้สมรรถนะยกสูง SUV ขับดีดีนะครับเพื่อนๆ ประหยัดน้ำมันด้วย สีดำสวยๆ งามๆ ประวัติดี ไม่ 50,000 กว่ากิโลครับ รถจอดอยู่กาญจนาภิเษกใครสนใจเดี๋ยวให้เฮียคุยตรงเลยนะเพื่อนๆ ไม่ต้องผ่านใคร ใครสนใจคันนี้รีบด่วนเช็คสถานะรถ ถ้ารถว่างต้องรีบไป อยู่ไกลก็วิดีโอคอลครับ จองรถง่ายๆ ซื้อง่ายๆ จัดไฟแนนซ์ง่ายๆ ที่นี่ที่เดียว ใครสนใจคันนี้โทรมาด่วน 088-584-5375 รายละเอียดเบอร์โทรและข้อมูลอยู่ใต้คลิปนี้ครับ